อ่าเราต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอนกับ อาร์ แปด พัทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แซลมาเล่นสล็อต เว็บตรงนะครับผมค่าย พี จี นะครับผมชื่อเกมสาวญี่ปุ่นนะแล้วก็มาแจกเครดิตฟรีนะครับผมห้าสิบเครดิต สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับผมเพียงแค่ดูคลิปจนจบนะครับผมแซลจะสุ่มทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมใครที่ได้โค้ดไปแล้วนำไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับผม แจกกันง่ายๆครับ วันนี้ไปครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้นะครับ ไปดูข้างในเกมกันดีกว่าครับผมสาวญี่ปุ่นค่าย พี จี ครับผม ไป bet สิบสองไปสิบหมุน พันห้าเดี๋ยวมาดูกันว่าพกมาห้าร้อยนะครับผม จะได้กลับไปทั้งหมดเท่าไหร่ในเกมนี้ เปิดแรกมาก็รางวัลก้อนโตไป หนึ่งพัน super mega เลยเหรอ bet สิบสองครับมาแล้วครับกำไรมา หนึ่งพัน ละ ถือว่าไหลสวยนะเปิดเกมได้ดีนะครับผมห้าไม้ท้าย ฮึบฮึบฮึบยังไงหนังสือมา และยังไงต่อเคมาฮึบยัง เอาว่ะ หายสวยจากคูณสี่ดอกนี้พันสองอะ ไหลสวยไม่สวยก็ดูเอาครับผมสำหรับใครที่อยากตามนะครับเดี๋ยวจะเอาทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ลองมาเล่นที่เดียวกันได้นะ ฮึบสวยงามครับป่ะ รางวัล super mega ไปอีกพันสามร้อยยี่สิบสี่หุ้ยมาทีละพันอย่างนี้สวยนะ เพิ่ม bet เลยครับช็อตนี้เกมนี้มีซื้อนะครับผมไม่ต้องรอไหลนอกเข้านะครับเราสามารถซื้อได้เลยนะ bet สามสองปั่นมือไปหน่อยนึงแล้วกันขอสักทุนนึงแล้วก็ค่อยซื้อนะ ไปครับ ยังไง ซื้อเลยสองพันสี่ไปครับเอากำไรที่ได้ลงทุนโอ้โหสวยจัดคูณสิบคูณสิบสอง เอาว่ะ scatter หกตัวครับเปิดมาคูณสิบสอง สิบสองหมุน มาหน่อยวะสายญี่ปุ่นอะ เปิดแรกกระแทกหน้าหนังสือมา เกมนี้ต้องให้ตัว scatter ลงป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องให้ตัว scatter ลงอุ้ยอะไรอะเจ็ดร้อยหกสิบแปดเลยเหรอแพงจังอะ สวยครับเปิดแรกมาสวยเลย นี้เราซื้อไปสองพันสี่ ขอตัว scatter ลงมันจะได้เพิ่มคูณแล้วก็เพิ่มหมุนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไปครับหกร้อยสิบมาแล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับนำไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นครับผม สำหรับคนที่ไม่ได้รอตามใหม่ในคลิปหน้าได้นะครับ ไปครับ ตอนนี้เราได้ค่าซื้อคืนแล้วครับผม กำไรมาแล้วครับ กำไรมาแล้ว หลังจากนี้คือกำไรครับ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ไปต่อเนื่องครับ เจ็ดหมุนสุดท้ายพายุเข้าฟืบชืบโอ้โหแต่ว่าตัว scatter ไม่ลงให้เลย ถ้าลงจะสวยกว่านี้นะ ตัว scatter ยังไม่ไม่ลงเลยนะ ยังไง ห้าไม้สุดท้าย ขอแบบหวานเจี๊ยบโมเยลได้ไหม อืม แปลกแปลกแปลกๆนี่อะ scatter ลงแล้วคูณสี่ คูณสิบสี่ สี่หมุน เออ มาครับ ต่อไหม scatter สวยงามครับ คูณสิบหก มาว่ะ เทมาไล่หกร้อยวายมาสวยครับไม้นี้เจ็ดร้อยหกสิบแปด ไห อื้อหือไหไม่ลง พันสามร้อยแปดสิบสองหมุนสุดท้าย คิวมา มาอีกคูณสิบแปดมาดิ หนังสือสวยๆ ปิดสวยๆฮะแปดร้อยคิวมาต่อเนื่อง โอ้ สวยครับ ไป ไม้ท้ายพายุ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ มาทีละพันอีกก็หวานเจี๊ยบโมเยลดิ โอเคครับผม หกห้าร้อยกับห้าพันห้าครับกำไร สำหรับวันนี้แซลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากตามเดี๋ยวแซลทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ฝากถอนระบบ auto รับ True Money Wallet นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ